สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้เที่ยงครึ่ง 4 เมษายน 2568 นำข่าวมาบอกผู้สูงอายุนะครับ เกี่ยวกับความพยายามที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้บำนาญ เดือนละ 3,000 บาท อันนี้ ไม่ได้เกิดจากรัฐบาลนะครับ แต่เกิดจากความพยายามของเครือข่ายภาคประชาชน ที่มีการเสนอกฎหมายเข้าไปยังสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็มีการเสนอกฎหมายไปแล้ว จากนั้นนะครับ สภาผู้แทนราษฎรก็รับเรื่องไว้ แต่จะออกเป็นกฎหมายได้นั้น จะต้องส่งร่างกฎหมายไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่าง เพราะว่ามันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน คำว่ากฎหมายเกี่ยวกับการเงินก็หมายถึง ถ้าออกกฎหมายใด ถ้าออกกฎหมายนั้นไปแล้วประกาศใช้ไปแล้ว ผลของกฎหมายนั้นจะต้องไปใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน อันนั้นเขาเรียกว่ากฎหมายเกี่ยวด้วยการเงิน หรือว่ากฎหมายการเงิน สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะออกกฎหมาย ไม่ได้ ต้อง ส่งร่างไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่างก่อน หากนายกรัฐมนตรีรับรองร่างจึงจะออกกฎหมายได้ หากนายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างกฎหมายทั้งทุกอย่างก็จบไป ก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวว่า ทุกร่างกฎหมายที่มีการเสนอไปโดยสสหรือ พรรคการเมืองก็แล้วแต่นะครับ เสนอเข้าสภาไปแล้วนะครับ สภาผู้แทนราษฎรก็ แจ้งเรื่องนี้ไปยังนายกรัฐมนตรี ก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีได้ไม่รับรองร่างกฎหมายนี้สักร่างนะครับ จนร่างล่าสุดนะครับ ร่างล่าสุดนี่ ที่อยู่ในมือนายกรัฐมนตรี ซึ่งเสนอโดยเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ ซึ่งมีนายนิมิตเทียนอุดม เป็นผู้เสนอ พร้อมด้วยมีประชาชนเข้าชื่อกัน 42,445 รายชื่อ เข้าชื่อกันเสนอกฎหมายไปยังสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เมื่อนานมาแล้ว เสร็จแล้วร่างกฎหมายนี้ก็ส่งไปให้นายกรัฐมนตรี สุดท้ายร่างนี้ที่เหลืออยู่ร่างเดียวนี่แหละครับ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็ ไม่รับรองร่างแล้วนะครับ โดยเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2568 สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็แจ้งเป็นหนังสือ มาให้สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทราบว่าร่างกฎหมายพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญ พื้นฐานแห่งชาติพ.ศ. จุดๆนะครับ นายกรัฐมนตรีมีบัญชาไม่รับรองร่างแล้ว ก็เป็นอันว่าสภาผู้แทนราษฎรรับทราบแล้วว่านายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างนี้ และสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่สามารถ ส่งให้ รัฐสภา สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาได้นะครับสำนักเลขานุการ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่สามารถเสนอเรื่องให้รัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาออกกฎหมายได้ต่อไป เพราะนายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างกฎหมายแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาสำนักเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎรก็แจ้งเรื่องมายังนายนิมิตเทียนอุดมให้ทราบว่า นายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่าง และไม่สามารถ เสนอให้รัฐสภาพิจารณาร่างกฎหมายนี้เป็นกฎหมายต่อไปได้นะครับและแจ้งให้นายนิมิตเทียนอุดม ทราบประเด็นนี้และแจ้งให้ผู้ ร่วมลงชื่อเข้าชื่อเสนอกฎหมายนี้ทราบนะครับ ก็เป็นอันว่าข่าวผู้สูงอายุ ข้อมูลณวันนี้นะครับณวันที่ 4 เมษายน 68 ที่เรานำมาบอกผู้สูงอายุ วันนี้ ก็เป็นอันว่า เกี่ยวกับผู้สูงอายุจะได้บำนาญ 3,000 บาท ตอนนี้ทุกอย่าง จบลงแล้ว โดยนายกรัฐมนตรีไม่รับรองร่างกฎหมายและผู้สูงอายุหมดโอกาสที่จะได้บำนาญเดือนละ 3,000 บาทแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ